สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวเมอริโต้ค่ะ ดิฉันเออโนไทยวันนี้เราจะมาทำเมนูแพนเค้กจากกะทิออร์แกนิกของ MeritO นะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญคือวันนี้เรามีแขกพิเศษค่ะ พิเศษจริงๆ เป็นคุณผู้หญิงจากฟาร์ม MeritO ค่ะ ขอเชิญคุณปุ๊ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๊
สวัสดีค่ะ
พี่ปุ๊คะเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูแพนเค้กกัน ซึ่งเราจะใช้กะทิของ MeritO เนี่ยค่ะ ที่เป็นกะทิออร์แกนิกของพี่ปุ๊
ค่ะ
มาทำแพนเค้ก แต่ว่าแพนเค้กนี่เป็นเมนูที่ค่อนข้างไม่ยากง่าย
อืม
นะคะ เราก็เลยจะขอเชิญน้องกอล์ฟค่ะ มาบรรเลงเพลงให้ฟังตอนที่เราทำแพนเค้กไปด้วยกันค่ะ ขอเชิญน้องกอล์ฟค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รบกวนนะน้องกอล์ฟนะ
ครับ
แบบว่าช่วยแบบ ดีดกีตาร์เพลงคลอคลอไปพวกพี่จะทำแพนเค้กจะได้อร่อยขึ้นอะไรอย่างนี้
โอ้ได้ครับได้เลยได้เลย
นะคะ ขอบคุณมากค่ะน้องกอล์ฟเดี๋ยวน้องกอล์ฟก็จะช่วยร้องเพลงเราจะทำเมนูแพนเค้กนี้จะอร่อยขึ้น <laughs> วันนี้เราทำแพนเค้กนะคะพี่ปูจะมีเป็นแพนเค้กที่เราจะใช้เบอร์รี่เนี่ยค่ะ
อืม
ทานด้วยกัน แต่ว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือช็อกโกแลตซอส
อ๋อ
คือเวลาทำช็อกโกแลตซอสเนี่ยปกติ เราก็จะใช้นมกับช็อกโกแลตหรือว่าจะใช้ครีมกับช็อกโกแลต
อืม
แต่วันนี้เราจะใช้กะทิค่ะ เริ่มต้นเลยคือทำซอสช็อกโกแลตก่อนนะคะ เราจะเอากะทิ ออร์แกนิกของ MeritO เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ใส่ลงไปในกระทะ พอกะทิร้อนแล้วเกือบเดือด
เดือดใช่ไหมคะหรือว่าไงคะ
เกือบเดือดมากๆเลยค่ะ จะแบบร้อนจนเกือบเดือด
อืม
เราก็จะใส่ ช็อกโกแลตลงไปแต่ว่าจะต้องปิด
อืม
ไฟก่อน
อืมฮึ
ปึ๊บพี่ปุ๊เทลงเลย
หมดเลยนะคะ
แล้วก็ค่ะหมดเลยค่ะ เราจะใช้ ช็อกโกแลตชิพ หรือ ช็อกโกแลตอะไรก็ได้ที่เป็นช็อกโกแลตดำเป็น dark chocolate ที่คุณภาพดี
อืม ค่ะ
ๆ แล้วก็ต่อมาเราก็จะตวงแพนเค้กซึ่งเวลาที่เราทำขนมฝรั่งเนี่ย โดยมากแล้วเราจะต้องชั่งตวงวัด ให้เป๊ะๆเนื่องจากว่าพอไม่เป๊ะแล้วเนี่ยเนื้อของขนมออกมาเนี่ยก็จะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะตวงลงไป
น่ากินจังเล
น้องกอล์ฟเขาก็เริ่มหิวนะเขาก็ได้ยินพวกเราทำนั่นทำนี่นะ
ย โอ้โห <laughs> น้ำตาแล้วฮะน่ากินแล้วครับผม
<laughs> เราใช้ 250 กรัมนะคะ คือจริงๆแล้วในกะทิเนี่ยมันไม่มีคอเลสเตอรอลถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ร่างกายเนี่ยก็ไม่ได้เก็บสะสมไขมันเอาไว้ได้
ค่ะ
มากเหมือนกับพวก
คือเขาคือถ้าเกิดทานเข้าไปก็burn หมดเลย
อ๋อจะ burn หมดเลย
ในแต่ละวัน ใช่ค่ะ
ก็คือจะ burn เร็วมาก
burn เร็วมากแล้วก็ให้พลังงานเลย
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งการ burn ของกะทิเนี่ยพอ burn ออกไปแล้วก็ไม่มีอะไรสะสมอยู่เลยถ้าเกิดว่าเราใช้พลังงานอย่างถูกต้องใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็น
ไปทานเยอะ
อย่าไปทานเยอะอันนี้เป็นผงฟู2ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงโซดาสักครึ่งช้อนชานะคะทุกครั้งก็ต้องชั่งตวงวัดแบบนี้ค่ะพี่ปุ๊เวลาทำแพนเค้ก หรือทำขนมฝรั่งเนี่ยค่ะ
ในวัน
แล้วก็มี
โอ้โหน่ากินมาก
น้ำตาล3ช้อนโต๊ะแต่ว่า
น่ากินตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เราจะต้องคนให้เข้ากันก่อนนี
หอมห่วาน
เนียนไหมล่ะ
อืม
น่า
เนียนไหมล่ะ
ปกตินี่แทนเดิมนี่ถ้าไม่ใช่กะทินี่เป็นอะไรคะเป็นนมอ๋อครีม
เป็นครีมหรือว่าเป็นนมผสมครีมค่ะ
อ๋อค่ะ
คือเวลาเราทำแพนเค้กเนี่ยเราจะใช้นม
อืมค่ะ
เป็นหลักเลยค่ะก็คือจะมีแป้งผงฟูผงโซดาน้ำตาลมีเกลือเสร็จแล้วก็จะเป็นนม
อืม
มีไข่ทีนี้วันนี้เราจะไม่ใช้
ค่ะ
นมเราจะใช้กะทิซึ่งเราจะใช้กะทิออร์แกนิกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างสบายใจ
ค่ะ
อันนี้ไข่ก็ไข่ใกล้ๆแถวนี้เป็นไข่อารมณ์ดี
ไข่ เออ
หนูไปขอมา
ค่ะ
ว่า เห็นไก่เยอะแยะไปหมดเลย เอาไข่ใส่กะทิ นี่ไข่นูนนี้
ใส่กะทิ
ใส่กะทิของพี่ปุ๊กะทิเนี่ยนะคะในสูตรนี้เนี่ยใช้กะทิกระป๋องเล็กเนี้ย1กระป๋องพอดีเป๊ะๆก็จะไม่เหลือกะทิเลย
ใส่นมต่างหากใช่ไหมคะ ค่ะ อืม
อืม
เราก็จะใช้กะทิ270 ml นี่ค่ะ
อืม
ใช้กะทิมาหลายเมนูแล้วชอบมากหอมหอม แกล้งน้องกอล์ฟนะให้น้องกอล์ฟไม่ได้กลิ่น <laughs>
<chuckles> ถ้าเป็นปกติก็ใช้นมใส่เข้าไปใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะใช้นมหรือใช้ครีมก็ได้
เออก็เหมือนกับอันนี้เ
โอ้
ใช่ค่ะ
น่ากินมากครับ
อ๊ยเหมือนกับอันนู้นอืม
เหมือนกับช็อกโกแลตซอสแต่ครั้นี้วันนี้เราใช้กะทิค่ะ
อืม
เสร็จแล้วอันนี้มันจะมีแป้งผงฟูผงโซดาเกลือแล้วก็น้ำตาลที่พูดย้ำไปย้ำมาเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราทำขนมฝรั่งเนี่ยเราต้องแน่ใจว่าใส่วัตถุดิบทุกอย่างครบแล้วนะคะแล้วก็จะมาใส่
อืม อืม อืม
ไข่กับกะทิแต่ว่า
ค่ะ
วันนี้ขอพิเศษนิดนึงเราจะใส่ผิวมะนาวไปด้วยจะได้หอมขึ้น
อ้อ
แล้วก็จะตัดเลี่ยน คือบางคนบอกว่าขนมฝรั่งเนี่ยเลี่ยนทานแล้วก็มีความรู้สึกว่าทานไม่ได้มาก
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรเราใส่ผิวมะนาวลงไปด้วยค่ะ
อืม
อันนี้ใส่น้ำมะนาวไปแล้ว แล้วก็จะเทใส่คราวนี้มันเทคนิคมันอยู่ตรงเทใส่ค่ะพี่ปุ๊
อ๋อค่ะ
เทคนิคมันอยู่ตรงที่เราเทใส่ ก็คือ
เทใส่เทใส่
เราก็จะ อันนี้เทใส่ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
พืดลงไปนี้
เทคนิคยังไงคะ
พืดลงไปอย่างนี้
พืดเลย
เสร็จแล้วเราก็ต้องคนทีนี้เทคนิคในการคนแพนเค้ก นี่ค่ะพี่ปุ๊
ไม่ใช่อันนี้แล้วเนาะ
ไม่ใช้ละค่ะเราคนแค่พอเข้ากันค่ะพี่ปุ๊เราจะไม่คนจนเนียน
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
คนให้ส่วนผสมเนี่ยค่ะพอเข้ากันมันก็จะเป็นแบบเป็นก้อนๆดูนะ
อืมอืม
คือคนไม่ให้เนียนนะคะ
ค่ะ
ให้เห็นไหมคะเป็นก้อนๆเละๆเหมือนข้าวโอ๊ต
อืมอืม
เหมือนข้าวโอ๊ตต้มตอนเช้าอะค่ะ
อืม
อ้าวเสร็จแล้วเราก็จะตั้งกระทะ เราตั้งกระทะแล้วก็ทาน้ำมันนิดหน่อยแล้วเราก็จะทอดแพนเค้กกัน
อืม
แต่วันนี้ขอใช้น้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
เห็นว่าน้ำมันมะพร้าวก็มีคุณค่าสูงมากแล้วก็เห็นว่าที่ฟาร์ม
ว้าว
MeritO เนี่ยทำน้ำมันมะพร้าวด้วยก็เลยไปขอมาใช้
น้ำมันมะพร้าว ว้าว
น้ำมันมะพร้าวเพิ่มความหอมให้กับขนมของเรา
อืม
พี่ปุ๊ใส่ได้เลยค่ะ
ใส่เยอะไหมคะ
ใส่ประมาณ1ช้อน
นี่นะคะ
ค่ะ
น้อยไปไหมเนี่ย
ก็เราเกลี่ยพี่ปุ๊เราเกลี่ยแบบว่าให้มันกลมออกข้างๆ
อืม
ค่ะนี่
อืมอืม
พอแพนเค้กเราไม่ได้เหลวมาก
ค่ะ
เราก็จะจับทรงได้ดีค่ะ แล้วเสร็จแล้วพอเราก็จะเช็ค ด้านล่าง
ค่ะ
ว่าสีดีหรือยังนะคะก็คือสุกหรือยังแล้วก็จะใส่เบอร์รี่อะไรก็ได้ที่เราต้องการเอาตามที่ชอบเลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะ ง่ายไหมคะง่ายไหมน้องกอล์ฟ
Snowball ง่ายมากครับ
ง่ายเนาะ ทำทานเองที่บ้านเนี่ยเป็นอาหารเช้าก็ได้พี่ปุ๊
อืม
แล้วก็ใส่ซอส เยอะ
อ่ะราดไหมราดเอง
ราดเลยครับ
ๆราดเลยครับ เอาละ ให้เช็ด
ตาม ตามสบาย
พี่ปุ๊คะน้องกอล์ฟเราทำเสร็จแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลา
ต้องกินแล้วล่ะครับ
ค่ะ ชิม
ต้องทานแล้วล่ะค่ะ
ต้อง
ต้องชิมดูซิว่าอร่อยจริงไหม
ชิมดูโอ
ชิมดู
เค
อืมน่าทานมากเลยเนี่ย
ใส่เบอร์รี่ไปเยอะๆใส่ซอสช็อกโกแลตลงไปเยอะ
อร่อยครับ
ๆอร่อยไหมคะ
อืม อืม
นิ่มไหมนิ่มเนาะ
อืม
นุ่มมากคราวนี้แพนเค้กเนี่ยเราอยากจะทำให้หนาเราก็จะใช้กะทิ1กระป๋องคือเราจะสามารถปรับได้จากสูตรที่เรามีอยู่อันนี้นะคะแล้วก็เอาสูตรไปให้คุณแม่นะน้องกอล์ฟ
ครับ
เอาสูตรไปให้คุณแม่สูตรจะอยู่ใน Facebook ของ MeritO นะคะ
ครับ
บอกคุณแม่ไปเปิดดู
อ่า
แล้วก็สามารถใช้สูตรในFacebook ของ MeritO ได้เลย ตามสูตรให้เป็นค่ะ